รักลูกไม่เท่ากัน ท่านผู้ชมเคยได้ยินหรือเปล่าครับ อ่า วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่องนี้แหละ ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยเคยเจอปัญหาเหล่านี้ คือปัญหาเหล่านี้เนี่ยเชื่อเลยว่ามันเกิดกับคนในครอบครัวแน่นอนนะครับ คำว่ารักลูกไม่เท่ากันเนี่ยมันคืออะไร คำว่ารักคือความห่วงใยการดูแลการเอาใจใส่ อยู่แล้วนะครับ อ่า ส่วนคำว่าไม่เท่ากันคือ อีกคนนึงได้มาก อีกคนนึงได้น้อย คือได้ไม่เท่ากัน อ่า พอเอามารวมแล้วเนี่ยคือคำว่า รักไม่เท่ากันนั่นเอง ถ้าเกิดพ่อแม่เนี่ยให้เหมือนกัน อันเนี้ยเราจะใช้คำว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันไม่ได้ ต่อมาการดูแลเอาใจใส่ ผมเชื่อว่าพ่อแม่เนี่ยก็ต้องเอาใจใส่น้องคนเล็กมากกว่าอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากยังไม่บรรลุนิติภาวะ ยังแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ได้ ยังอยู่ในวัยที่ อยากรู้อยากลองเสมอ แต่พอเมื่อเรามีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้แล้ว พ่อแม่เขาก็จะปล่อยเป็นตามทางของเรา พ่อแม่จะเริ่มไม่สนใจเราแล้วนะ จะสังเกตได้นะครับ แต่ตอนเป็นเด็กเนี่ย พ่อแม่จะรักเรา เตือนเรา ห้ามเรา ห่วงเราทุกอย่างนะ ลองสังเกตดูนะครับ การที่รักลูกไม่เท่ากัน พ่อแม่ซื้อให้ไม่เหมือนกัน อีกคนนึงได้ของชิ้นเล็กราคาแพง อีกคนนึงได้ของราคาถูกๆ เล่นไม่กี่วันคือพัง อีกคนนึงได้มือถือที่โคตรแรง อีกคนนึงได้มือถือกดปุ่ม อันเนี้ยคือคำว่ารักไม่เท่ากันครับ มาในมุมของพ่อแม่มั่ง ผมเนี่ยก็อยากให้พ่อแม่หลายๆครอบครัวนะครับ หันมาใส่ใจ หรือหันมาถามไถ่ความเป็นอยู่ของ พี่คนโตมั่งนะครับ ทางที่ดีเนี่ยควรปรับความเข้าใจกัน ควรถามกันว่า เฮ้ย เพราะอะไรทำไมพ่อแม่ถึงไม่สนใจหนู เป็นเพราะอะไรทำไมถึงสนใจแต่น้อง ทำไมถึงสนใจแต่พี่อะไรประมาณนี้นะครับ ทางที่ดีเนี่ยควรถามกัน ควรปรึกษากัน คนในครอบครัวเนี่ยสำคัญกว่าคนอื่นๆนะครับ เวลาเราจะถามเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้ คนในครอบครัวเนี่ยคือคนแรกนะ ที่เราควรที่จะพูดคุยกันนะครับ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊งกิ๊งคริสต์มาสให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อื